คลิปนี้นะฮะก็จะเป็นการอัดเสียงย้อนหลังนั่นเองนะฮะคลิปนี้นะฮะที่จริงผมเอ่อผมพูดไปแล้วในคลิปเนาะแต่ว่าผมลืมเปิดไมค์นะโอเคนะฮะคลิปนี้ก็จะมาเปิดตัว ไอ ดี สาม อย่างเป็นทางไอ ไอ ดี สี่ ของผมอย่างเป็นทางการนะครับ ก็วันนี้ ไอ ดี สี่ ของผมเนี่ย ไอ ดี สาม ยังไม่ทันเปิดตัวเลย ไอ ดี สี่ มาแล้วนะฮะก็อันนี้นะฮะเดี๋ยวผมจะพาไปย้อนดูทั้งสี่ ไอ ดี ของผมนะฮะโอเคนะฮะ ก็สำหรับ ไอ ดี หลักเป็น ไอ ดี ที่ทุกคนน่าจะคุ้นหน้าคุ้นตากันอยู่เนาะครับก็ ไอ ดี หลักก็จะเป็นประมาณนี้เลยนั่นเองนะฮะ ก็ ไอ ดี หลัก อืม ไอ ดี หลักก็เล่นมานานแล้วนั่นแหละฮะต่อไปกันที่ ไอ ดี สองนะ ไอ ดี สองก็จะมาตอนปีใหม่นะฮะตอนปีใหม่เลยนะฮะตอนต้นปีนะฮะ ไอ ดี สอง ของผมก็ สร้างมาตอนไอแสงมืดแสงมืด รวมแสงมืดมาอะครับเอ่อ ไอ ดี สอง จะสร้างมาตอนนั้นนะฮะ และสำหรับต่อไปที่ ไอ ดี สาม นะฮะ ไอ ดี สาม นี่ไม่ได้ตั้งใจสร้างเนาะเออ ไอ ดี สาม มาเป็นความเป็นมาอย่างนี้ก็คือนะฮะสำหรับ ไอ ดี สาม ก็คือตอนตอนที่ linerangers เอาระบบเพิ่มระบบไอล็อกอินมาแบบใหม่ๆอ่ะผมก็นึกว่ามันจะแบบเข้าผ่านเมลได้อะไรใช่ไหมเออ ไอ ดี สาม ผมก็เลยแบบ อืมสร้างตอนนั้นแหละ <laughs> มันก็สร้างผุดมาตอนนั้นนะฮะ มันก็ผุดมาตอนนั้น <laughs> เลยนะฮะสำหรับ ไอ ดี สาม ส่วน ไอ ดี สี่ นะครับผมผมไปซื้อมาในราคาประมาณสองร้อยห้าสิบบาทไม่รวมนะฮะก็ คือตอนนี้คือผมอยากได้ ไม่รู้สิผมอยากได้อะไรแปลกๆใหม่ๆผมเลยไปซื้อเอมิเลียมาเนาะเออไม่รู้คิดอะไรอยู่เหมือนกันแต่ว่าผมไหนก็ซื้อมาแล้วผมก็นั่นแหละเอามาเล่นเองเลยก็ได้นะฮะสำหรับ ไอ ดี สี่ ของผมนะฮะก็ ไอ ดี สี่ นี้ก็ไม่สามารถเติมแพ็คเริ่มต้นได้นะฮะหรือว่าถ้าเติมได้เดี๋ยวก็ว่าจะเติมอยู่เหมือนกันนะฮะเพราะว่าแพ็กเกจเริ่มต้นมันยังไงเดีย มันไม่สามารถซื้อได้เนาะเออ อันนี้คือถ้า ถ้าสมมติแบบ ยังไงเดีย นี่คือผมมาพากย้อนหลังเอานั่นเองนะครับเพราะว่าเสียงที่จริงอ่ะตอนแรกผมก็ทำคลิปไปเรียบร้อยแล้วก็พูดไปเต็มที่เลยเนาะแล้วก็นั่นแหละฮะไม่ได้เปิดไมค์ในแอป ก็อันนี้นะฮะสำหรับ ไอ ดี สี่ นะฮะก็เอามาเปิดตัวอย่างเป็นทางการนะครับก็เดี๋ยวจะมาอัปเดตเรื่อยๆนะ สำหรับ ไอ ดี สี่ นี้จะว่าจะเล่นยังไงเนาะตอนนี้ก็ขอไปคิดก่อนแล้วกันเนาะ โอเคนะฮะก็สำหรับ ไอ ดี สี่ คลิปในวันนี้นะฮะ ผมก็ต้อง ประกาศเปิด ไอ ดี สี่ อย่างเป็นทางการของช่องผมนะฮะช่อง RGconquerer เนาะ ช่องที่ไม่ค่อยได้ทำคลิปอ่ะนะเออโอเคครับก็เอาเป็นว่าถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปนะครับคลิปนี้ผมก็คงขอตัวลาไปก่อนครับสวัสดีครับ